ประทับมรณะบทที่37อาฆาตสยบฟ้าดินท่งเทนคีหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยเพิ่มพำว่า หากแม้นสี่เท่าแห่งบุริมร่วมมือกันเรากลับไม่มีความมั่นใจว่าสามารถเอาชัยได้ แต่มันกล่าวไม่ผิด ลูกผู้ชายชาตรีไม่ควรชักนำเพศภัยรามใส่ผู้อื่น ยามในที่ไกลตาแววเสียงกูร้องดังขึ้นอีกคราท่งเทนคีข่มสติแล้วลงจากเนินโลดแล่นสู่ห้องโถงใหญ่ แสงจันทร์ผ่องอำไพลมทะเลเย็นเยียบเล็กน้อยเร่งรุดประมาณ5 วาทางซ้ายมือปรากฏเงาร่างสายหนึ่งวิ่งตะบึงมาท่งเทนคีชะลอฝีเท้าลงตามสัญชาตญาณเงาร่างใสนั้นกลับวิ่งตรงเข้าหาร้องว่าเซียวจู้นายเล็กเรานับว่าเสาะพบท่านแล้วท่งเทนคีกวาดตาไปเห็นผู้มาคือจอมเหี้ยมหานเม่งเหลงจึงกล่าวว่า มีเรื่องใด ขุมกำลังพรรคจันทาชุมนุมอยู่ที่หน้าห้องโถงแล้วเราไม่ทราบท่านอยู่ที่ใดได้แต่ส่งเสียงกู่ร้องตลอดรายทางเสี่ยวจู้รีบไปกันเถอะท่งเทนคีสถานใจเล็กน้อยกล่าวว่า ทางห้องโถงมีขอทานสำราญลมตึงสถานการณ์อยู่หรือยังไม่อาจต้านรับได้ สองหมัดยากต้านทานสี่ฝ่ามือขอทานสำราญลมเพียงคนเดียวเกรงว่ารับสถานการณ์มิได้ท่งเทนคีซักถามว่าในพรรคจันทามียอดฝีมือระดับนั้นจริงๆ หูหยินจันทายังไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นแต่สี่องครักษ์พิทักษ์ของนางก็สุดที่พวกเราจะต้านรับไว้ มิหนำซ้ำยังมีชายชราประหลาดที่กระทั่งเราก็ไม่รู้จักร่วมทางมาผู้หนึ่งขอทานสำราญลมคล้ายเก่งเกงต่อคนผู้นั้นมิน้อยท่งเทนคีใจหายว่าโพ่งว่า หรือเป็นคนในห้าเท่าแห่งบุริม หาใช่ไหมคนผู้นั้นส่วนสัตว์เตี้ยเล็กแต่ผมเผ้าโหนดขาวร้วนขาวโพงขอทานสำราญลมขายเรียกหามันเป็นหึ่งเทียนเสียงเท่าแขนฟ้า ท่านทราบอย่างไรว่าขอทานสำราญลมบังเกิดความเกรงเกรงต่อมัน จอมเหี้ยมหานแยกเขี้ยวรอกล่าวว่า เราไม่เล้งไหนเลยมีความสามารถวินิจฉัยคนเช่นนั้นเป็นพยากรณ์โฉดบ่งบอกมาให้เรากับตุลาการเลือดราชสีเหี้ยมรอปีกตัวมาเสาะหาท่านมันบอกว่าขอทานสำราญลมที่สะกดกั้นใจไม่อารวาสเพราะต้องการรอให้ท่านกลับไปท่งเทนคีทราบความสามารถในการวินิจฉัยเหตุการณ์ของพยากรณ์โฉดไปอย่างดีต้องคำนึงขึ้น คืนนี้เกาะเทพเจ้านับเป็นสถานที่ชุมนุมมังกรพยัคฆ์จริงๆ ดังนั้นกล่าวอย่างร้อนรุ่ม พวกเรากลับกันเถอะ ยอมเหี้ยมหันเม่งเล้งพันลองว่าเสี่ยวจู้เราเม่งเล้งรุดมาส่งข่าวนับว่ามีความดีความชอบอยู่บ้าง ท่านยอมรับข้าพเจ้าเป็นบ่าวทาสหรือไม่ท่งเทียนคีคิดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายพันถามไถ่ปัญหาเช่นนี้พอเบือนหน้ามาเห็นใบหน้าชราของอีกฝ่ายเปี่ยมแววมุ่งหวังอย่างจริงใจ ต้องส่ายหน้าอย่างสะทกสะท้อนกล่าวว่า ท่านอายุสูงวัยปานนี้ยังต้องติดตามข้าพเจ้าออกระเหเร่ร่อนไปทุกแห่งหน ที่แท้เสี่ยวจู้เกรงว่าหากเราอยู่ร่วมกับท่านต้องประสบความลำบากเสี่ยวจู้เม่งเล้งแม้ชราภาพแต่ยังใช้ประโยชน์ได้มิทันจบคำในม่านลาตรีปรากฏประกายเยียบวูบขึ้น แฝงซุ้มเสียงแหวกฝ่าอากาศอย่างแผ่วเบาดังมากระแสเสียงนั้นเบาหวิวแต่ไม่อาจรอดพ้นโสตประสาทท่งเทียนคีผ่านลองโพ่งว่าเม่งเล้งคำเตือนภัยมิทันเป่งจากปาก พันได้ยินจอมเหี้ยมหันเม่งเล้งครางหนักๆในลำคอสองมือยกขึ้นกุมทรวงอกตามร่องนิ้วปรากฏโลหิตสดๆไหลซึมออกมาแสงเดือนแม้ซีดจางยังคงแดงฉานบาดตากระไรปานนั้นในยามนั้นที่ห่างไป50 วาแววเสียงเยียบของกระบี่ลมหวนดังมาว่าท่องเทียนขีเราหูหลังจากคุ้นคิดไข้ควรรู้สึกว่าก่อนกลับไปสมควรทิ้งตัวอย่างของการผิดนัดให้รู้สำนึก ภายใน1 เดือนหากเจ้าไม่เดินทางสู่แผ่นดินตรงวนจะมีสหายเจ้าคนที่สองตามติดมันผู้นี้ไปยังปรภพ กระแสเสียงยิ่งมายิ่งห่างไกลจบจนถึงตอนท้ายไม่อาจจำแนกทิศทางได้ท่งเทนขีสมองพองโตแทบระเบิดเสิร์ฟเท้าปราไปสองก้าวประคับประคองจอมเหี้ยมหานไว้ให้สุดนั่งลงอย่างแช่มช้าก้าวอย่างร้อนรุ่มเม่งเร้ง ท่านรับบาดเจ็บที่ใดรีบโคจรบาลห้ามโลหิตข้าพเจ้าจะช่วยเหลือท่านอีกแรงหนึ่งแต่ทว่ายามนั้นสีหน้าจอมเหี้ยมหันแปรเปลี่ยนเป็นซีดขาวดุจกระดาษ เบิ่งตาที่แตกซ่านจ้องมองท่งเทียนขีกล่าวว่า มันเป็นนักซัดกระบี่ที่หนึ่งแห่งแผ่นดิน โจโจมถูกเป้าหมายได้แม่นยำนัก อย่าได้สนใจว่าแม่นยำหรือไม่ รีบจี้สกัดจุดห้ามโลหิตเสียก่อน ยอมเหี้ยมหันเม่งเหลงคายสองมือพ้นจากทรวงอกฝืนยิ้มกล่าวว่า เสี่ยวจู้เห็นว่าตัวกระบี่ปักตึงอยู่บนตำแหน่งนี้ยังสามารถมีชีวิตสืบไปหรือท่งเทนขีกวาดตาไปเห็นขั้วหัวใจจอมเหี้ยมหานปักตึงไว้ด้วยด้ามกระบี่ส่วนตัวกระบี่จมลึกไปเลือดเนื้อหน้าคมคายของตนพันเปลี่ยนเป็นซีดขาวยื่นมือสเล็กไปยังด้ามกระบี่นั้นขณะห่างประมาณครึ่งนิ้วกลับไม่มีกำลังขวัญถอนกระบี่ขึ้นยอมเหี้ยมหานก้าวอย่างลำบากยากเย็นว่า ท่งกงจื้อมือของท่านสนเล็กนัก มือของหัดโลหิตไม่ควรสั่นเล็กท่านสามารถรับความกระทบกระเทือนใจใดๆ ทั้งนี้เพราะ ท่านคือหัดโลหิตจบคำมุมปากเริ่มปรากฏโลหิตไหลซึมออกมาสมเสียงท่งเทนคีเปลี่ยนเป็นแหบแห้งกล่าวว่า ข้าพเจ้ากิ่งเกงตลอดมาว่า ผู้ที่อยู่ร่วมกับข้าพเจ้าต้องประสบเคราะห์กรรม บัดนี้กลับเป็นความจริงหากบอกว่าท่านมีที่ผิดพลาดสมควรพลาดผิดที่อยู่ร่วมกับข้าพเจ้าจอมเหี้ยมหาญแอบอิงในอ้อมแขนท่งเทียนคีอย่างอ่อนล้าเฟินแย้มยิ้มกล่าวว่า ผิดแล้วท่งกงจื้อชั่วชีวิตผู้คนอยากพบผ่านผู้รู้ใจขอเพียงตายให้กับสหายน้ำมิตรอย่าต้องอะไรอาวรณ์อย่าได้เห็นการตายของเราจนเหินห่างจากพวกนาง การพากจากพวกนางยังบีบคั้นทรมานพวกนาง กว่าการตายเสียอีกท่งเทนคีใส่หน้ากล่าวอย่างสะทกสะท้อนว่า สหายของข้าพเจ้า มีไม่มากนักตอนนี้ข้าพเจ้ากำลังจะขาดไปคนหนึ่ง เม่งเล้งอย่าได้สนใจถึงผู้อื่นสมควรนึกถึงเรื่องของตัวเองจึงถูกต้อง เรื่องหลังของเรามิมีใดต้องอาวรณ์ ความแค้นนี้เราเชื่อว่าท่านต้องทวงถามกลับคืนท่งเทนคีแหงนหน้ากล่าวเสียงทุ้มหนัก ยามเมื่อกระบี่เล่มนี้ปักตึงเข้าไปในขั้วหัวใจผู้ซัดกระบี่ความแค้นของข้าพเจ้านับว่าสลายข่ายแต่ชีวิตของท่านกลับไม่มีวันฟื้นคืนมาจอมเหี้ยมหันเม่งเหลงจับตามองสีหน้าอันเจ็บปวดรวดร้าวใจของท่งเทนคีกล่าวเสียงแผ่วร้า นี่เป็นเจตนาของฟ้า ขออย่าได้เสียใจ ท่งกงจื้อ เราเชื่อว่าแม้ตายไป ยังมีความสามารถรับรู้เหตุการณ์ เราจะรอคอย วันนั้นมาถึงกล่าวจบคำหนังตาหนักอึ้งพันรูปต่ำลงจากซีกโลกที่เปี่ยมการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นไปธงเทนคีโอบอุ้มซากศพที่อ่อนระทวยนั้นแงนหน้ามองจันทราบนท้องฟ้าพึมพำว่า จอมเหี้ยมผ่านเม่งเหลงหวังให้ท่านรอคอยตามที่ลั่นปากไว้ เราต้องไล่ล่าจนพบกระบี่ลมหวนใช้กระบี่สั้นเล่มนี้ทิ่มแทงตลอดทั้งร่างของมันท่านคอยดูไปเถอะ ขาดคำโกร้องด้วยความเดือดดาลทะยานจิตสาดพุ่งกายไปยังห้องโถงใหญ่ดุจกระทันหลุดจากแหล่ง กลางลานกว้างหน้าห้องโถงนักสู้เกาะเทพเจ้ากระจายกำลังออกไปรูปปีกนกดาบกระบี่หลุดจากฝักเขาไม่มองอาคารุกะไม่ได้รับเชิญที่กึ่งกลางวง ชุมนุมด้วยบริวารพักจันทาโบกเสื้อปักทอรูปเรือนครึ่งเสี้ยว ใจกลางจัดวางเกี้ยวที่ประดับเต็มไปด้วยมุกมณีหลังหนึ่งสตรีร่างสูงใหญ่สี่นางกระจายอยู่ทั้งสี่ด้าน บริเวณหน้าหลังยืนแน่วนิ่งด้วยชายชราท่วงท่าสงบสำรวมสี่คน ที่ซึ่งห่างจากตัวเกี้ยวห้าเฉีย ยืนหยัดด้วยชายชราร่างเตี้ยเล็กดุจทารกผมเผ้าขาวโพลงดุจไหมเงิน เบ้าตาลึกกวง ใบหน้าไร้กล้ามเนื้อลักษณะคล้ายกระโหลกมนุษย์ผู้หนึ่งกำลังถลึงจ้องมองขอทานสำราญลมกล่าวว่า ห้างซิมอึ้งท่านคิดสะสางเรื่องราวในวันนี้อย่างไร ขอทานสำราญลมกวาดตาไปรอบข้างตลบหนึ่งกล่าวเสียงเย็นชา ในความเห็นของท่านเล่า ท่านยังคงถอนตัวจากไป เพียงอาศัยวาจาของเฒ่าแขนฟ้าท่านประโยคเดียว มิเช่นนั้นเหล่าท่านก็พิสูจน์ผลแพ้ชนะกันขอทานสำราญลมหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่าเซิงเทนข่วยเห็นแก่ท่านที่เพียรสร้างคดีภูมาอย่างยากเย็นยังคงจากไปแต่เนิ่นเถอะ อย่าได้คุยเคืองไป หากแม้นกล้าสามารถก็ออกมาทางเรียกหาสหายที่ท่านยึดถือเป็นกำลังหนุนมาด้วย หากแม้สหายของขอทานเท่าอยู่ที่นี้ท่านคงถูกแบ่งแยกสังขารเป็นแปรส่วนไปแล้ว เท่าแขนฝาซึงเทียนข่วยถือดีที่มีหุยนจันทาเป็นกำลังหนุนพอฟังจึงแดกดันว่าขอทานโสโครกท่านนอกจากเคยมีสหายพุทธซิมเสี่ยงสื่อซึ่งหาชีวิตไม่เล่าหูไม่ทราบท่านยังมีสหายใดคู่ควรกับการอวดโอต่อหน้าเราในยามนั้นซุ้มเสียงเย่เยียบเสียงหนึ่งพันดังว่า สหายท่านยโสโอหังไปแล้ว เท่าแขนฟ้างงงันวูบมิทันเหลียวหน้าไปได้ยินเสียงอุทานดังระงมว่าหัดโลหิตท่องเทียนขีเท่าแขนฟ้าสถานใจวูบหันขวับไปยังต้นเสียง เห็นบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งโอบอุ้มซากศพชายชราก้าวเนิบหน้าไปยังกึ่งกลางวงต้องงงงันวูบคำหนึ่งขึ้น หัดโลหิตท่องเทียนขีที่สถานสะเทือนวงนักเลงเป็นเด็กน้อยปากไม่สิ้นกินนมเยี่ยงนี้หรือไฟโลหิตที่วางคิ้วท่องเทียนขีแดงฉานปานจะหยด วงหน้าอันคมคายนอกจากขุนแค้นอาฆาตและเย็นชาอำมหิตแล้วปราศจากความรู้สึกอื่นอีกท่งเทียนขีกวาดตาผ่านหน้าเท่าแขนฟ้า และเกี้ยวโดยสารของผู้หญิงจันทาแวบหนึ่งพยากรณ์โฉดก็เลี้ยวมาถึงข้างกายท่งเทียนขี ยื่นมือหมายรับซากศพจอมเหี้ยมหาญท่งเทียนขีกับสายหน้ากล่าวเสียงทุ้มหนัก มันต้องอยู่ที่นี้เห็นฉากรังโลหิตของพวกพรรคจันทาด้วยตัวเอง พางย่อกายลงวางซากศพจอมเหี้ยมหาญกับพื้นพยากรโฉดเพ่งมองด้ามกระบี่ลมหวนบนขั้วหัวใจจอมเหี้ยมหาญถอนใจกล่าวอย่างสะทกสะท้อน ท่งกงจื้อ นี่นับเป็นข่าวร้ายประการหนึ่งพวกเรานับว่าสูญเสียผู้ช่วยอันเข้มแข็งไปคนหนึ่งท่งเทียนขีกล่าวเสียงเย็นชาพวกมันต้องโชคร้ายกว่าพวกเราทั้งนี้เพราะกระบี่ลมหวนไม่ได้ฆ่าท่งเทียนขีไปด้วยจบคำแงหน้าขึ้นเพ่งมองเท่าแขนฟ้าเข็นเสียงว่าสหายออกมาเถอะเท่าแขนฟ้าพอประสบหน้าท่งเทียนขีก็ไม่เห็นฝ่ายตรงข้ามอยู่ในสายตาแคนหัวเราะกล่าวว่า เด็กน้อยเจ้าคือท่งเทียนขี ท่านรู้สึกสงสัยใจหรือ ถูกต้องที่เหล่าฮูไม่เข้าใจคือกระบี่ลมหวนไฉนปล่อยให้เจ้ามีชีวิตรอดกลับมาแทนที่จะกำจัดเจ้าตามคำมั่นสัญญาท่งเทียนขีฉุกใจคิดกล่าวว่า หมายความว่ากระบี่ลมหวนก็เป็นส่วนหนึ่งของพรรคสุยันจันทาขอทานสำราญลมสอดคำขึ้น หากมาจากสี่เท่าแห่งบูริมเป็นกำลังหนุนสำคัญพรรคสุยันจันทาไหนเลยสามารถอาละวาดในวงนักเลงได้เท่าแขนฟ้ากล่าวเสริมขึ้นกระทั่งขอทานเท่าเจ้าก็แตกตื่นจนหดหัวในกระดองเต่าด้วย ขอทานสำราญลมขายกับจะอาละวาดแต่แล้วก็ก้ำกลืนไว้กล่าวว่า เท่าแขนฟ้าบัดนี้ขอทานเท่าอยู่ที่เบื้องหน้าของท่าน สี่เท่าแห่งบูริมไม่สามารถช่วยเหลือท่านได้ ขอทานเท่าหากมีความสามารถก็ออกมาดูว่าผู้ใดต้องอาศัยกำลังหนุนท่งเทียนขีกล่าวเสียงเย็นชา เท่าเตี้ยอย่าได้เห่าหอนไปใส่หัวออกมาเถอะเท่าแขนฟ้าทางนี้พอต่ำเตี้ยเกินไปดังนั้นแขนฟ้าสูงต่ำชั่วชีวิตถือสาการถูกเลี้ยงหาเป็นเท่าเตี้ยที่สุดพอฟังถึงกับพุ่งปราดออกมาวาเศษและริ้วลงที่เบื้องหน้าท่งเทียนขีห่างประมาณ5 เฉียแผดด่าว่า เจ้าผู้เยาว์ที่ปากกล้าสามานวันนี้เล่าหูต้องฉีกกระชากเจ้าเป็น10 ส่วนจบคำเบือนหน้าไปกล่าวขอทานสำราญลมว่า เล่าหูหลังจากฆ่าเด็กน้อยนี้ดูว่าเจ้ายังซุกหัวในกระดองเต่าได้อีกนานเท่าใดขอทานสำราญลมเน้นเสียงว่าขอทานเท่ากับเห็นว่าท่านสมควรสั่งเสียต่อบริวารว่าหลังจากตกตายแล้วต้องการฝากฝังสังขารไว้ที่ใดเท่าแขนฟ้าทราบดีว่ากล่าวมากความก็ไม่มีประโยชน์เถลิงจ้องมองท่งเทียนขีอย่างอาฆาตมาดหลายกล่าวว่า เดรัจฉานน้อยระวัง ดาวดีงามงังเง็กหมุยงังเง็กเอียงบวยหงเหลงอีย่งยงแม้ไม่เคยเห็นวิชาฝีมือเท่าแขนฟ้าแต่รับทราบชื่อฉายามันมาพอฟังพากันล่ำร้องว่า ขอทานสำราญลมผู้อาวุโส ขอทานสำราญลมเบือนหน้ามากล่าวว่าเท่าแขนฟ้าแม้มีฝีมือสูงเยี่ยมแต่ยังไปลองห้าเท่าแห่งบูริมกระบี่ลมหวนพ่ายแพ้แก่ท่งเทียนขีมาคนผู้นี้ยังทำลายท่งเทียนขีไม่ได้ ดาวในงามงางเงกหมุยก้าวอย่างหวั่นไหว ผู้โสทราบได้อย่างไรว่าเขาโค่นกระบี่ลมหวนพ่ายแพ้ จุดประสงค์ที่กระบี่ลมหวนลุดมาครานี้เพราะเพื่อจัดการกับท่งเทียนขีหากแม้นมันได้ชัยย่อมไม่ต้องเร้นกายไม่รุดมาเอ่ยถึงตอนนี้สีหน้าพันแปรเปลี่ยนไปพึมพำขึ้น กระบี่ลมหวนกับลงมือประทุษร้ายคนที่พลังมีมือเป็นรองมันเลยคิดผนึกกำลังสี่เท่าจัดการท่งเทียนขี ดังนั้นสังหารเป็นตัวอย่างของการไม่รุดไปตามนัดให้ท่งเทียนขีสังวรตน ดาวในงามทั้งสี่แตกตื่นตกใจยิ่งถามว่า พลังฝีมือของอีกสามเท่าล้วนสูงล้ำเยี่ยงกระบี่ลมหวนหรือคำนวณตามระดับฝีมือฮุดซิมเสี่ยงซือซึ่งสำเร็จมรรคผลสูงล้ำที่สุดกระบี่ลมหวนรั้งท้ายสุดดังนั้นอีกสามเท่าจึงใช้มันรุดมาโดยไม่ได้คาดคิดว่าท่งเทียนขีจะมีระดับฝีมือถึงขั้นนี้ โอ้หมายความว่าเขาเพียงลำพังสามารถต้านรับพวกมันได้หรือ ในความเห็นของขอทานเท่าหากสู้กันตัวต่อตัวท่งเทียนขีต้องได้ชัยหากแม้นมันทั้งสี่ร่วมมือกันสภาพการจะตรงกันข้าม ดาวนีงามทั้งสี่หน้าแปรเปลี่ยนไปคิดซักถามสืบต่อแววเสียงเท่าแขนฟ้าซึ่งเทียนข่วยดังว่า เจ้าผู้เยาว์ทราบหรือไม่ว่าฝ่ามือของเล่าหูจะฟาดใส่ตำแหน่งใดของเจ้าท่งเทียนขีกล่าวเสียงเย็นชาฝ่ามือแรกของท่านใช้ออกไม่ถึงครึ่งก็ต้องรั้งกลับไปปกป้องคุ้มครองตนเท่าแขนฟ้าหน้าเคร่งเครียดลงคิดจู่โจมลงมือภายในเกี้ยวพลันเกิดเสียงเจ้ยแจ้วเสียงหนึ่งดังว่า ผู้โสแซ่ซึงฆ่าไก่ยังต้องใช้มีดฆ่าโคโปยรักสือแปดจอมพลังออกไปสี่คนจัดการกับท่องเทียนขี วาจาประโยคแรกแม้เกรงใจวาจาประโยคหลังกลับเป็นเชิงบงการแสดงว่าเท่าแขนฟ้าต้องล่าถอยมามิอาจลงมือตามใจนึกคำสั่งพอถ่ายทอดออกในแปดนักสู้กลางคนซึ่งอยู่ข้างเกี้ยวพันธลานวูบออกมาสี่คนเท่าแขนฟ้าแม้ไม่พอใจหูหยินจันทาที่บงการเช่นนี้แต่ไม่กล้าทุ่มเถียงกับนางกล่าวว่า ให้พวกมันออกไปสั่งสอนเจ้าผู้เยาว์ที่ยโสโอหังก็ประเสริฐ4ใน8จอมพลังยามอยู่ในพักจันทามีศักดิ์ศรีเพียงเป็นรอง4องครักษ์พิทักษ์ยามนั้นกระจายกำลังออกเป็นแถวเดียวสาวเท้าเข้าหาท่งเทนขี ดึงเซียนเกาะเทพเจ้าขุนแค้นยิ่งกล่าวว่า เกียมเล้งเกียมหงพวกเจ้าออกไปจัดการมันทั้งสี่สองผู้นำเกาะเทพเจ้าคิดสื่อกายไปท่งเทนคีพันกล่าวเสียงทุ้มหนัก เวลาไม่จำกัดให้ผู้เยาว์จัดการสหายทั้งสี่เถอะ พางเงยหน้าขึ้นเพ่งมองสี่จอมพลังซึ่งอยู่ห่างกันสี่เทียชี้มือไปยังซากศพจอมเหี้ยมหาญบนพื้นเค้นเสียงว่าพวกท่านต้องรังโลหิตเป็นค่าทดแทนตัวมันนับแต่นี้พวกท่านจะเสียใจที่สังกัดพรรคสุยันจันทาสี่องครักษ์พิทักษ์แปดจอมพลังล้วนเป็นชนชั้นยอดฝีมือ ยามนั้นนักสู้กลางคนตาแดงฉานที่อยู่ทางขวาสุดกล่าวอย่างเยือกเย็นว่าผู้แซ่ทงหากเป็นชนชั้นต่ำทรามในวงนักเลงอาจถูกคำข่มขู่ของท่านสยบจนหวั่นไหวแต่สำหรับพวกเราทั้งสี่ท่านต้องแสดงวิชาฝีมือแท้จริงออกมาท่งเทนขีกล่าวเสียงเย็นชา ท่านทั้งสี่สามารถเบียดเสียดอยู่ในแปดจอมพลังคาดว่ามีกิตติภูมิในวงนักเลง วางเอวท่านของขอนร้อยสายโซ่คงมีฉายาลิ้วแชตุยหุนขอนล่าวิญญาณท่านที่กลางหลังสะพายดาบทองคงเป็นกิมห่วงต่อดาบลมทองพางชี้มือไปยังคนทางซ้ายทั้งสองเอ่ยสืบต่อ สองท่านหนึ่งสะพายกระบี่คู่คาดว่าเป็นเลี่ยงหวงเกี่ยมกระบี่สัมพันธ์อีกท่านหนึ่งคงเป็นโง่เกาเกี่ยมกระบี่ตะขอสี่จอมพลังล้วนผงกศีรษะกระบี่ตะขอเสียยิ้มกล่าวว่า เด็กน้อยกล่าวถูกต้อง บัดนี้มีคำสั่งเสียใดหรือไม่ ขุมกำลังฝ่ายก่อที่พระเจ้าพอฟังถึงตอนนี้นอกจากขอทานสำราญลมทุกผู้คนอดหน้าแปรเปลี่ยนไม่ได้คิดไม่ถึงว่า4ใน8จอมพลังกับรวบรวมจากยอดฝีมือซึ่งทรงกิตติภูมิมากกว่า6ปีท่งเทนขีกล่าวเสียงเย็นชา ท่านทั้งสี่ล้วนอาศัยอาวุธสร้างชื่อเสียงกิตติภูมิบัดนี้ชักอาวุธเถอะคอนล่าวิญญาณกล่าวว่าเด็กน้อยเจ้าก็ชักอาวุธ ย่อมแน่นอนหากให้ท่านทั้งสี่ตายในสภาพซากศพสมบูรณ์ก็มิอาจได้พบสหายผู้หลั่งโลหิตจนล่วงรับ จบคำเลื่อนมือขวามายังด้ามกระบี่สี่จอมพลังพันศบตากันวูบพากันยื่นมือมายังอาวุธที่สะพายอยู่เท่าแขนฟ้าพันกล่าวเสียงทุ้มหนัก เล่าหูเจ้าคำสั่งจู่โจมผู้ใดเคลื่อนไหวรวดเร็วก็ชิงเป็นฝ่ายลงมือท่งเทนขีเค้นเสียงว่า ท่านยังไม่คู่เท่าแขนฟ้าก่อกิ้งเจ้าเร่ยิ่งพอเห็นท่งเทนขีเสียสมาธิกล่าววาจา นายเดยยอมปล่อยโอกาสให้ผ่านพ้นตวาดว่า ลงมือสี่จอมพลังพอฟังเข้าใจจิตนาของเท่าแขนฟ้าเสียงเปลืองปรางพันดังอาวุธสี่เล่มหลุดออกจากฝักขยับร่างวูบวาบเข้าหาท่งเทนขีโดยพร้อมเพียงและเห็นเงาดาบประกายกระบี่ม่านขวานแฉลบแปรปราบอย่างแน่นหนาซับซ้อนครอบคลุมลงใส่ท่งเทนขีแทบไม่มีช่องว่างรอยโหว่ให้หลบเลี่ยงราชสีห์เหี้ยมซึ่งหวนกลับมาจากการติดตามหาท่งเทนขีต้องกระชากเสียงว่า มารดาเจ้าเถอะนี่ไหนเลยนะเป็นผู้คำสั่งจู่โจมได้ ขณะกล่าววาจาท่งเทนขีขยับร่างวูบวาบเลี่ยงรบจากท่าอาวุธรอบกายแต่สี่จอมพลังยังคงจู่โจมซ้ำเติมเป็นเคารพสองเท่าแขนฟ้าหัวเราะอย่างลำพองกล่าวว่า ยามเผชิญศัตรูไหนเลยล้อเล่นได้ก่อนที่เล่าฮูเจ้าคำสั่งจู่โจมได้บ่งบอกล่วงหน้าแล้วนี่มีแต่โทษว่าท่งเทนขีมิอาจชักกระบี่ทันท่วงทีขอทานสำราญลมกล่าวเสียงเย็นชา ท่านดีดลูกคิดลางแก้วผิดพลาดแล้วหากท่งเทนขีคิดชักกระบี่ต่อให้ท่านวางแผนการอย่างไรเสสวะทั้งสี่นี้ก็ไม่อาจชี้ลงมือได้ท่านทราบหรือไม่ว่าสาเหตุใดในเหนือท่านมิอนุญาตให้ท่านเข้าหักล้างด้วย ลองบอกมาฟังดู นายเหนือท่านเกรงว่าท่านต้องตกตายไปก่อนจนนางไม่อาจรับสถานการณ์ในคืนนี้เพียงลำพังเท่าแขนฟ้าหัวเราะอย่างคลุ้มคลั่งกล่าวว่า ขอทานเท่าอย่าได้คุยเครื่องเกินไป ดวงตาของท่านยังไม่บอดยังไม่ชมดูสภาพความจริง ขอทานเท่ากำลังชมดูสภาพที่กระบี่หลุดจากฝักหาโลหิตฉีดพุ่งอยู่ เล่าหูกับกังวลว่ามันมิมีโอกาสแม้แต่จะชักกระบี่ พึ่งขานคำทงเทนขีที่ตกอยู่ท่ามกลางอาวุธทั้งสี่พันแค่นเสียงขึ้นว่า ท่านมีกำลังขวัญเรียกให้เราชักกระบี่หรือไม่ ถ้อยคำกล่าวออกในอึดใจเดียวแสดงแน่ทัดถ้าจู่โจมของสี่จอมพลังแม้แน่นหนาถี่ยิบทงเทนขีกลับไม่ต้องทุ่มเทสติสมาธิทั้งมวลก็ต้านรับได้เท่าแขนฝาหน้าแปรเปลี่ยนไป จับจ้องมองสภาพการต่อสู้ที่กึ่งกลางวงอย่างจดจ่อมิกล้าร่ำร้องให้ทงเทนขีชักกระบี่จริงๆสี่จอมพลังก็รู้สึกว่าเผชิญพบศัตรูเข้มแข็งเร่งเร้ากำลังภายในใส่อาวุธจู่โจมถ้าไม่ตายออก เห็นกระบี่ตะขอกรีดเป็นวงโค้งกระบี่สัมพันธ์ลุกไล่หนุนเนื่องคอนล่าวิญญาณจู่โจมในระยะไกลดาบลมทองกรีดฝ่าอากาศดังหวีดหวิวระคายโสดเป็นแนววิชาที่ผิดแผกแตกต่างกันแต่สามารถผสมผสานกันอย่างเหมาะเจาะสอดคล้องท่งเทนขีอาศัยวิชาตัวเบาอันคล่องแคล่วปราเปรียวหลกเลี่ยงไปมายังคงไม่ตีโต้ออกแต่ไฟโลหิตที่วางคิ้วยิ่งมายิ่งแดงฉานขึ้นขอทานสำราญลมหันกล่าวว่า เท่าแขนฟ้าท่านเมื่อไม่กล้าร่ำร้องเราจะให้ผู้อื่นส่งเสียงแทน เบือนหน้ามายังราชสีเหี้ยมกล่าวว่าเด็กโง่เขลาร่ำร้องเถอะราชสีเหี้ยมงงงันวูบกล่าวถามว่า ร่ำร้องอย่างไร ให้ท่งกงจื้อชักกระบี่ ในวงต่อสู้อาวุธทั้งสี่เล่มยังคงครอบคลุมท่งเทียนขีไว้อย่างแน่นหนาขายสายฟ้าขนองฝนโหมกระหน่ำราชสีเหี้ยมพอฟัง จึงร้องดังว่า กระบี่ปรากฏภัยโลหิตกล้ำกลายซุ้มเสียงพอดังประกายตาทุกคู่ล้วนจ้องจับมายังกึ่งกลางวง มิเชื่อว่าท่งเทียนขีจะพลิกแพลงสถานการณ์จากการต้านรับเป็นตีโต้ได้แต่ทว่าการกลับเหนือคาดหมายนักซุ้มเสียงราชสีเหี้ยมเพิ่งขาดหายท่งเทียนคีที่ใจกลางวงพันแค่นเสียงว่าสหายทั้งหลายถึงเวลาแล้วมือขวาเลื่อนมายังวางเอวชักกระบี่เสียนมกรจากฝักเร่งเร้ากำลังภายในเข้าไปถึง10ส่วนสวัสดกราดฟาดออกรอบข้างยามนี้แสงจันทราสอดส่องไปยังใจกลางวงพอดีพร้อมกับท่วงท่าสะบัดข้อมือไข่มุกที่ฝังอยู่บนด้านกระบี่โดดรับแสงเดือนสะท้อนวูบวาบเข้าสู่ของจักษุสี่จอมพลังพร้อมกับปรากฏประกายเยียบแผ่กระจายมาถึงอาวุธที่จู่โจมใส่กลางวงพันปิวกระจัดกระจายเสียงแผดร้องและหาโลหิตฉีดพุ่งอุบัติโดยพร้อมเพรียงสถานการณ์ภายในวงพันแปรเปลี่ยนไปภาพที่ปรากฏแก่สายตารวมความสยดสยองประวัติพันพึงแม้แต่ขอทานสำราญลมที่ท่องเที่ยวในวงนักเลง 40-50 ปียังอดสถานใจไม่ได้สี่จอมพลังศีรษะหลุดจากบ่าสังขารถูกฟันขาดเป็นสองท่อนเรียราดอยู่รอบซากศพจอมเหี้ยมหาญเม่งเล้งโลหิตสดสดแปดเปื้อนไปทุกแห่งหนอาวุธกระจัดกระจายอยู่รอบบริเวณแสงจันทร์สีเงินยวงสาดส่องต้องซากศพที่กลับกลายเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือนมาดแม้ในบริเวณชุมนุมผู้คนเกือบ100 คน บรรยากาศยังคงเย็นเยียบวังเวงท่งเทนขีสอดกระบี่คืนฝักยืนสงบอยู่ข้างซากศพจอมเหี้ยมหาญขายไม่เห็นทุกสรรพสิ่งในหมู่ผู้คนรอบบริเวณนับท่งเทนขีสงบเยือกเย็นที่สุดขอทานสำราญลมพันพึมพำขึ้น หัดโลหิตคำนี้ไม่ใช่สืบเนื่องจากหุนคง หากแต่หมายถึงท่งเทนขีโดยเฉพาะไฟโลหิตที่วางคิ้วท่งเทนขียังคงแดงสดกว่าตาเยียบผ่านหน้าบริวารพักจันทาทั้งหมดล้วนจ้องจับอยู่บนใบหน้าเท่าแขนฟ้ากล่าวว่า เท่าแขนฟ้าถึงวาระท่านแล้ว